วันที่ไร้เวทีโชว์ เออนุชา หมอลำซิ่งเด้าฟ้าปี้น ปรับตัวไลฟ์สดออนไลน์เพื่อความอยู่รอด เออนุชาลายไทยเจ้าของฉายา หมอลำซิ่งเด้าฟ้าปี้น ปรับตัวตามสถานการณ์เพื่อความอยู่รอด ทำไลฟ์สดกลุ่มปิด หารายได้เพื่อพยุงสมาชิกในวงนะคะ จัดเต็มความม่วนความมันเหมือนเดิม แม้จะเกิดวิกฤตในอาชีพก็ไม่เคยเสียใจกับเส้นทางที่รัก และก็ตัดสินใจเลือกแล้ว โดยเออนุชานะคะก็ได้บอกว่า ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์บ้านเมือง ก็เปลี่ยนจากหน้าเวทีมาทำเป็นออนไลน์ เป็นไลฟ์สดออนไลน์ใน Facebook ใน YouTube ทำคลิปวิดีโอได้เลี้ยงทีมงานไปพลางๆก่อนในช่วงนี้ ถ้าไม่มีโควิด ก็มีคิวจองถึงปีหน้าเลย แต่ตอนนี้ก็งดหมดเลย ไม่มีงานก็เปลี่ยนมาทำไลฟ์สดแทน ซึ่งเออนุชานะคะก็ยังบอกอีกว่าช่วงแรกๆที่ทำก็กลัวว่าจะมีคนดูเราหรือเปล่า จะมีคนซื้อบัตรของเราไหม แต่พอลองทำแล้วมันเกินคาดที่เราคาดไว้จริงๆ ก็สามารถดูแลทีมงานได้ แล้วแบ่งกันใช้นิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่ารอบสองมีคนซื้อบัตรเยอะขึ้น มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น ก็เรียกว่าดีกว่าไม่มีอะไรทำ ก็ต้องสู้กันต่อไปตามสถานการณ์นี้ เจ้าพ่อเอนเตอร์เทนจ้างร้อยเล่นล้านอย่างเออนุชาลายไทย บอกอีกนะคะว่า การเล่นหน้าเวทีกับโชว์ออนไลน์ไม่แตกต่างกันเยอะ แต่เราไม่มีแค่คนชมหน้าเวที แต่เรามีคนชมในออนไลน์เท่านั้น แต่เราก็เต็มที่และก็ยังเต็มพิกัดเหมือนเดิม รูปแบบการโชว์ก็จัดเต็มเหมือนเดิม และที่หลายๆคนนะคะอาจจะงงสำหรับฉายาของหนุ่มคนนี้ หมอลำเด้าฟ้าปี้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเขานั่นเลย หนุ่มเอก็ได้บอกนะคะว่าที่มาก็คือเป็นการใส่เอว คนก็เลยให้ฉายาว่าเด้าฟ้าปี้นเอว 5G Entertain เป็นที่มาของคำว่าเด้าฟ้าปี้น สนุกสนานจนฟ้าถล่มทลาย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แบบนี้แหละค่ะ สมัยก่อนนะคะที่หนุ่มเอก็ทำรถซาเล้งก็คือมันจะเป็นกระแสรถแห่ และช่วงนั้นก็จะเป็นรถแห่6ล้อออกมาใหม่ๆ หนุ่มเอก็ไม่ได้มีตังค์นะคะ ก็เลยทำรถแห่แบบ6ล้อเหมือนเขาไม่ได้ เพราะว่าคันหนึ่งก็หลายล้าน ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ เออนุชาก็เลยเอาซาเล้งละค่ะ มาทำเป็นรถแห่ไลฟ์สดแข่งกันเลย เอก็บอกอีกนะคะว่าเขามี6ล้อเราก็มี3ล้อ เราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของเรา เราทำโชว์แบบนี้ดีกว่า ก็น่าตื่นเต้นไปอีกแบบนึง คนก็ให้ความสนใจเยอะ มันแปลกด้วยที่สำคัญก็คือ บ้านั่นแหละครับ ไม่บ้าก็ทำไม่ได้ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ